อ่าสวัสดีครับผมยุทธนา ปั้นYouTube นะครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาส สิมา ร้านค้านะครับ แต่มาเห็น เห็นเตาครับเตายักษ์ครับ อยู่บ้านป้าอ้อนเนี่ยนะครับ
เบิ่งหวยเด้อ
ขันไผตาดีก็ได้เด้อหัวนั่นเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ท้องอยู่ท้องพี่
ที่ท้องดิ
นี่นี่มองนี่ นี่มองนี่มองท้ายตรงมองนี่มันจะมีเลขนี่นี่นี่
เราไปจับได้ที่ไหนแม่
เอ้า อิหยังน่ะกระดองกระดอง
นี่ตรงนี้มันจะเป็นเลขอย่างมุเลขสองเลขอย่างนี้ มันบ่ตายเด้ โอ้รุ่นปู่รุ่นย่านี่เนาะอายุร้อยเป็นร้อยสองร้อย
โอ้บางไง
กระดองมันแตก
เพิ่นพลิกเดี๋ยวบ่ฮะ
หนังได้เห็นเขาจับพริก
บ่ได้ให้เพิ่นมาก่อน
ใช่ไหม
แต่พลิกได้อยู่
แต่พี่มันไม่วิ่งเลย
สมัยก่อนปู่ปัญญาเพิ่นเขาปล่อยเพิ่นจะเอาขมิ้นท่าตัวอยู่ค่า เพิ่นว่าขามามันสิลงมาสาอันนะ
เทียบกับรองเท้าเบิ่ง ใหญ่เลย โอ้ใหญ่ครับเนาะเจ้าเห็นอยู่หม่องใดก่อน
นี่อะไรเนี่ยครับ
หลังบ้านใน
ฮะ
หลังบ้านในหมูแดงน่ะขามจากปลายุค่ามา
อ๋ออ๋ออยู่พุ่นนะ
เออ
สาบัวเนี่ย
สาบัว
สาบัว
สาบัวหลังบ้าน
อ๋อ
มันจะขามมาหันน่ะมันสิมาลงสา
อ๋อ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ป้องเลย ไอ้ป้องเลย
เลขมีเลขบ่มา
ใหญ่มากเลขอยู่มองทีจะว่านะ ต้องทายเอาเดชดวงแล้ว โชคลาภของคนบางคนเขาเห็นเขาก่อน
บอกเลขนะเด้อไปเข้าฝันข่อยก็ได้เด้อเดี๋ยวข่อยทำบุญให้
มาเบิ่งหวยอยู่เตานี่ล่ะ มาเบิ่งหวยอยู่เตาดิ มันที่
เพิ่นมาแต่ไส
ขามมาจังมันสิขามปลาอยู่ค่า
ผมว่าผมว่าผมว่าไอ้เขาเขาอันนี้นะ
ฮะ
นี่ทาแป้งไงเนี่ยเบิ่งส่งนี่ไผท่าแล้วนี่
นี่นะ
ฮะ
คอยอะท่า
โอ้ยก็ท่าไว้เถอะเด้อ
ขามาบ่แม่ขามาหลังไม้ตุ้ยสิเข้าสิมาลงสาน่ะ
โอ้ผู้มันใหญ่แท้
มันที่
คนมักเลขคือว่าเนาะ
ตักที่เตาใหญ่
โอ้เพิ่นเป็นพันปีมั้งนี่เนาะ
นี่นี่เตา
เกือบซ้ำหมาดำนี่นี่เนาะ เอาหมามาเทียบด้วย
ไงไงของมึงดิล่ะ
เขาเห็นอยู่เนี่ย
เห็นอยู่มึงอย่าแต่ผมบ่เห็นเลขดอกเอาเนาะ
นี่ยายอ่อนเห็นอยู่เป็นเลขสามเขาเลขหยังนี่นะจะทายตรงนี้จะจะซูมทายตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้มองเดียวนี่
เขาเห็นแล้ว
ซูมมึงตรงนี้
เพิ่นเรียกแต่เพิ่นสิเบิ่งเฮาก็บ่รู้กัน
ใส่สองพอ
นั่นแหละใส่ไปโหลดทำบุญไป
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เลข
เขาต้องสู้หมดตัว
ตัวใหญ่อีหลีเกิดมาบ่เคยเห็นจังเทื่อนี่
เลข
ใหญ่อีหลีเว้ยแล้วไผ
โอ้เพิ่นมีหางพร้อมเนาะ
ไผเอามาหั่นไผไปเห็น
มี มีหยกหยอง
โอ้
เพิ่น
แกไปเห็น
ข้ามถนนมามันกำลังขี่ข้ามถนนไปลงสระ
โอ้ตัวใหญ่อีหลีเว้ย
ใครเห็นนะ
ไปว่า
เหรอ
โดน
แล้วใครจับอ่ะ
อู้ไปอยู่ตรงไหน
พุ่นน่ะหัวเพิ่นน่ะ
ก็ลูกเขานี่
เหรอ
เฮ้ยอยู่ตรงไหนมาพุ่นนี่ใหญ่ปานนี้เนาะ
อือไงอี
เออเพิ่นไปอยู่เป็นพันปีแล้วมั้งนี่เนาะ
เป็นพันๆปีไปอยู่ตรงไหน
เป็นโอ้
ไปเรียรายเงินช่วยอาจารย์ทวิน
มาวะ บ่แม่นอยู่ในไอ้ในบ่องล่างบ่
บุญหลายได้อเพิ่นเนาะ
บ่มันอยู่ในป่ายูคาน่ะคือมาจากป่ายูคา
อู้อยู่จังไดก็คนมาเห็นเนาะ มันต้องเห็นได้คนใหญ่ปานนี้ก็ต้อง
บ่บ่
คนนึกว่าก้อนหินไง
มีแต่คนมีบุญนั่นแหละเนาะ
เออ
มีแต่คนมีบุญน่ะเห็น
ตัวใหญ่อีหลีเด้บ่แม่นตัวน้อยๆ
แต่เที่ยงคนที่เขากินเนาะเขาขาวนี่เนาะ
ส่วนมากคือเห็นแต่ อู้อันนี้ใหญ่อีหลีเลย
อืม โอ้ยเอาไปปล่อยเถอะอย่าไปเฮ็ดเพิ่นเถอะ
บ่เฮ็ดดอกเรื่องเฮ็ดบ่เฮ็ดดอก
เอาไปปล่อยดีกว่า
เนี่ยวัดหลวงปู่บุตรดานะ
เพิ่นว่าเพิ่นจะเลี้ยงไว้ก่อนมั้ง
ก็เอาไปเลี้ยงก่อนเลย
บ่ถ้าไปปล่อยพ่นอยู่ไอ้หยังน่ะ
นะครับผม ก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเพิ่นคือบ่เอาโทรศัพท์ไป
ไป
บ่แม่น
สู้เมือง
อยู่ไอ้หยังนะอยู่ไอ้เห็นว่าสิไปปล่อยอยู่
ฮะ เพิ่นคือบ่
สวนสัตว์อยู่เขื่อนพระปงหรือเขื่อน
โอ้สิไปปล่อยสวนสัตว์บ่นี่
โอ้อยู่พระ
เออ
บ่
ปงมันมีเครือมีสวนสัตว์ตัว
มีศูนย์ตัวล่ะ
มีศูนย์วิจัยไอ้พวก
ลงใหม่อยู่เขื่อนท่าบาท
เฮาไปปล่อยนั่นแหละเฮาไปปล่อยเลย
เอาปล่อยเคลื่อนทางกระบาง มันมีสวนสัตว์อยู่นั่นเนาะ
ที่เอาไปปล่อยพุ่นละ ที่เอาไปปล่อยสวนสัตว์พุ่นละ
ปีนั่นพวกยายเปิ้ลไอ้พวกเนี่ยมาปล่อยอยู่วัดน่ะเต็ม
เอออยู่แต่ในในกลุ่มพิทักษ์
เอาขาขึ้น
ยังไงบ่ได้
บ่บ่
ไปปล่อยมันมันพูหัวมาหลับมันฟังเนี่ย
เออ น่า
ถือบ่ถือกับบ่ว่าดอกว่าแต่อาจารย์ทวินเศร้ากลับมาวัด
ถ่ายลง YouTube มันก็รู้ยังไง
นั่น
โผล่หัวออกมาแหละ
อย่าเอามือไปแล้วลูกมันงับ
ให้โผล่เฮ้ย อย่าใส่นะ โอ้โหนี่โบ
งับไม่ร้องมันไม่ปล่อยมันนะ
จาก ป้าไปร้องยายไม่มียาย
น่าจะบอกให้แตกแน่
ให้ตาย
ขาดเลยนะจะบอกให้อะ
ขวาแขนมันท่านเลยขวาแขนมันท่าน
สามตัวเดียว
ขาดเลยนะจะบอก
เลย
ตาดีแท้นอกกูยังไม่เห็นอีหยังขนาดกู
ให้
เห็นยังเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เห็นยัง
ใส่แว่น
สาม
เห็นสามยัง
เห็นสามบ่
วันนี้สามมาแรงจริงๆด้วยนะแต่บินเจ้าจะมาเห็นซีซัวนะเดี๋ยวจะโดน
สามยังเหรอ พอสิซื้อน้ำอันนี้ดอก
นี่นี่บ่
เอ้ย
ไปทะเบียน
ตะบินเจ้ามาถ่ายโอ้ยโทรศัพท์ตะบินนี่
โอ้ยจะอ่อนเห็น
นี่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 เอาโทรศัพท์ขยายเบิ่งเด้อนี่นี่นี่ล็อกนี่ล็อกนี่
นั่นละ
มีลายแล้วค่ะล่ะ
หาเว้ย
จะคล้องกับท้ายเอาอีกตัว ต่อไว้สองหมื่นกว่า
ไอ้โทรศัพท์
ท้ายเอาแบบ
ยังยังเห็นแบตเตอรี่ได้ตัวหน่อยๆมาเห็น
มีหน้าขายหน้าบ่ มีหน้าขายหน้ามีดินขายดินบ่
สัตว์สร้างวันนั้นไปได้สองหา
โอ้ยเพิ่นตั้งใหญ่ดีเนาะ
ใบ ถือใส่ดิบดี
ใช้ละขยายยัง
ครับขยาย
กระจกให้อยู่แต่ว่ากระจก
กับปิด
มันจะลูก